แก้ศูนย์ล้อรอบที่สามได้แล้วมุมแคสเตอร์แคมเบอร์ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาอันนี้พวงมาลัยพวงมาลัยเดี๋ยวตั้งเอาทีหลังไม่ยากอ๋ออย่างนี้วิ่งมันอยู่เมื่อวานใช้ไม่ได้อ,อนี่แน่นแล้วมกบินบล่างใส่ปนแลวครับบนก็ใส่แล้วนะฮะอันนี้ล็อกล็อกไปแล้ว ล็อกทั้งหน้าทั้งหลังแล้วตัวนี้ไอ้ตัวนี้ทีหลังอย่าเพิ่งล็อกมันนะคลายก่อนคลายมันหลัวหมดสองข้างเลยหนดกุ้งอ่ะคลายมันหลัว่มนตั้งที่หลังตั้งสุดท้ายเลยนี่ฝั่งนี้ล็อกแล้วครับล็อกแล้วนะแน่นแล้วั้งศูนย์ล้อก้างนู้นก็ล็อกแล้วอันนี้แน่นแล้วอันนี้ก็เฮ้ยขึ้นหายโอ้ใส่แล้วใส่นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่แล้วเออหมดเอ๊นึกว่าหายอันนี้ก็เป็นหายล็อกแล้วสิบเก้านี่ล็อกแล้ว สองข้างไงนะล็อกแล้วกาไอ้ตรงนี้ถอนไม่ได้ถอนทางนู้นเนาะตั้งสูนลอ้อนิสันคอนเทียโอ้ยคันนี้ยากธรรมดาไม่ได้ยากง่ายๆเดี๋ยววันนี้ยากสูนลอ้อนิสันคอนเทียโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งสูนล้อครับโอเคเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน